สวัสดีค่ะ กรี๊ดขนลุกแล้วแม่ วาย จี ประกาศ BLACKPINK กำลังถ่ายทำ เอ็ม วี ด้วยต้นทุนการผลิตที่สูงที่สุดตลอดกาลของ วาย จี คลิปนี้แอดมาอัปเดตข่าวคราวการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอสำหรับการคัมแบ็กของสาวๆ BLACKPINK ให้ได้ชมกันค่ะ ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีหนึ่งห้านาทีตามเวลาประเทศเกาหลี เว็บไซต์เกาหลี เนเวอร์ ดอท คอม ได้เผยว่า เอเจนซี่ของ BLACKPINK ประกาศผ่านการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่า BLACKPINK กำลังเริ่มถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงใหม่ด้วยต้นทุนการผลิตที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาของ วาย จี Entertainment โดยได้ให้รายละเอียดว่า ตามรายงานของ วาย จี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สมาชิกทั้ง สี่ ของ BLACKPINK กำลังอยู่ระหว่างถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดดำเนินไปอย่างราบรื่น เนื่องจากถูกจัดเตรียมอย่างเป็นระบบภายใต้แผนงานที่ละเอียดและถี่ถ้วน BLACKPINK จะเริ่มต้นด้วยการคัมแบ็กในเดือนสิงหาคม และมีแผนที่จะทำโปรเจกต์เพลงใหม่ทีละรายการ โดยเริ่มด้วยการคัมแบ็กในเดือนสิงหาคม และ World Tour ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็รออยู่ข้างหน้าเช่นกัน การกลับมาของ BLACKPINK เป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่ง ปี สิบ เดือน จากเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบ ที่พวกเขาได้เปิดตัวชื่อเพลง How You Like That และ Pre-Sale และเผยอัลบั้มเต็มชุดแรกของพวกเขา The Album ในเดือนตุลาคม ในช่วงเวลานั้นแม้จะมีข้อจำกัดในกิจกรรมของพวกเขา เนื่องจากการแพร่กระจายของการติดเชื้อโคโรนาไวรัส แต่ BLACKPINK ก็ยังทำลายสถิติส่วนใหญ่สำหรับเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มแรกสูงสุด ด้วยผลงานเพลงและมิวสิกวิดีโอของพวกเธอ กรี๊ดแอดขอกรี๊ดอีกทีนะคะ อย่างน้อยก็มีความคืบหน้าเรื่องคัมแบ็กออกมาบ้างแล้ว แต่อย่างไรก็ตามแอดขอหมั่นไส้ความขิงของ วาย จี หน่อยนะคะ กับ BLACKPINK ขิงแรงมาก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าถึงค่ายจะขิงเก่ง แต่งานที่ออกมาก็ดีจริงๆค่ะ ตั้งแต่ เอ็ม วี เดบิวต์ของสาวๆ คือจัดเต็มแบบขนลุกจริง รอดูเลยค่ะ ยังไงก็ขอให้สาวๆทำงานราบรื่นปลอดภัย ไม่มีสิ่งใดมาทำให้งานต้องติดขัดด้วยนะจ๊ะ และนี่ค่ะก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดจากการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงในอัลบั้มใหม่ของสี่สาว BLACKPINK ที่แอดนำมาแชร์ให้ได้ดูกัน ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า